นี่ดูเข้ามาใกล้ๆมีกำไล
เป็นกำไลใส่เหมือนใส่หมูน่ารักมาก
ใช่เป็นน่ารักมากเลย มีหลายสีมากๆนะคะ
หนูอยากได้เลย
ในราคา ห้า ticket ทุกคนจะได้รับอันนี้ แล้วก็จะมี ไอ ดี card member มี ไอ ดี card member พร้อมกับให้สัตว์เลี้ยง สาม อย่างนี้นะ ใช่ไหมเจลลี่ ได้เท่าไหร่คะภายในราคา
ใช่ ห้า ticket ค่ะ
ห้า ticket เท่านั้น ถ้าใครอยากถ่ายคลิปนะคะ สามารถเพิ่มในแค่ สิบ ticket เท่านั้นก็จะได้รับไปเลย สาม อย่างพร้อมกับวิดีโออ่า
เกลยาบอกแล้วว่าแบบอยากถ่ายอยาก
อยากได้
เอ้ยนี่หรอ
ได้
เดี๋ยวให้ฟรี เดี๋ยวให้ฟรีเอาจากแขนพี่เลยให้หนึ่งอัน
เอ้ ย จริงไหม
เอาเลยเอาเลย
จริงเหรอ
ให้
จริงไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยจริง
เฮ้ยสวยอ่ะ
ให้แล้วไปขายให้พี่ด้วย
นี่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 
นี่อ่ะเลือกเลือกเอาเรา ถ้าน้องจำหน้าน้องไว้นะคะ ถ้าใครเอาไปแล้วขายให้พี่ด้วยนะคะอ่า เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนเดี๋ยวไปเรียกเพื่อนมานะพี่หมดร้านนะ
ไม่เรียก เราจะจะเราจะอุบอิบอุบอิบอุบอิบอิบอุบ
เออหาดู จำหน้าไว้นะคะน้องสาวน้อยแล้วน้องเกลย่าได้ไปแล้วขายให้พี่ด้วยอ่ายังไงก็ฝากร้าน
อ่า
Golden Hour ด้วยนะคะ
สเปคเล็กจริง
นี่ทุกคนคือแบบพี่อีให้มาน่ารักอ่ะ
มันน่ารักมาก
คือเข้า